สวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานมาพบมาคุยมาเทศน์ให้ญาติโยมฟังในกาละแห่งนี้นะ วันนี้ก็จะมาเทศน์เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย ระบอบคอมมิวนิสต์ ปกครองอย่างไรให้บ้านเมืองอยู่สงบสุข ไม่ว่าระบอบคอมมิวนิสต์ไตย ประชาธิปไตย หรือระบอบคอมมิวนิสต์ มันอยู่ที่ตัวบุคคลและประชาชนผู้นำที่จะปกครอง ถ้ามีทศพิธราชธรรม เป็นบุคคลที่มีศีล ไม่ว่าระบอบไหน ก็จะเป็นไปได้ด้วยดี ไม่ว่าผู้ปกครองแล้วก็ประชาชน นายกรัฐมนตรี ผู้นำประเทศ แต่ถ้าผู้นำประเทศ นายกรัฐมนตรี ไม่มีศีล ไม่มีหลักการปกครอง เน้นเก่งก่อนดี ไม่ได้ดีก่อนเก่ง เป็นพื้นฐาน การปกครองก็จะหาผลประโยชน์เข้าสู่ตนเอง เอาประโยชน์ต่อตนเองเป็นที่มั่น ประโยชน์ต่อกลุ่มตนเองเป็นที่มั่น ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน หายสงคราม อะไรอย่างนี้ การปกครองนั้นก็จะไม่สัมมาทิฏฐิ นำมาซึ่งปัญหา นำมาซึ่งความเดือดร้อนให้แก่ตนและก็ให้แก่ท่าน เพราะฉะนั้นการปกครองไม่ว่าระบอบไหนก็ต้องสัมมาทิฏฐิและเชื่อฟังเสียงส่วนใหญ่ในประเทศ โดยที่มีศีล ถ้าผู้ปกครองถือศีล ถือธรรมะ ถือมโนธรรมเป็นหลัก มากกว่าที่จะเอา มันก็จะได้ผลดียิ่งกว่า ถ้าคิดแต่จะไปเอาประโยชน์ต่อประเทศให้ได้เปรียบประเทศโน้นประเทศนี้ เพื่อเอามาให้สู่ประเทศตัวเอง อันนี้ก็ยังไม่ใช่ เราต้องแบ่งปัน เพราะว่าทุกคนในโลกนี้อยู่ในแหล่งประเทศเดียวกัน แหล่งถ้าเป็นบ้านก็อยู่ชายคาเดียวกัน สังคมเดียวกัน โลกเดียวกัน จักรวาลเดียวกัน เป็นสังคมแห่งพุทธะ หลักการปกครองก็เหมือนเราปกครองแบบเครือญาติ พ่อปกครองลูก ไม่ใช่เจ้านายปกครองลูกน้องที่หวังแต่ประโยชน์นะ เอาความดีมาปกครอง ไม่ว่าหมู่คณะสงฆ์ ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าก็เคยปกครองสาวกของพระองค์ท่าน แต่สาวกของพระองค์ท่านขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่เชื่อฟังพระองค์ท่านแล้ว พระองค์ท่านไปห้ามว่าสงฆ์สาวกของเราอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเลย พระองค์ท่านไปห้ามอย่างนี้ แต่สงฆ์สาวกของพระองค์ท่านตอนนั้นยังมีอัตตาที่มาขวางในแนวคิดอยู่ หม่อมฉัน พวกหม่อมฉันจะนิยมในการทะเลาะเบาะแว้งกัน ยินดีในการทะเลาะเบาะแว้งกัน ขอ อาจารย์ขอท่านอยู่เฉยๆ ไม่ต้องมายุ่ง ในเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกกล่าวแล้วไม่ฟัง ท่านก็ขอออกไปจากหมู่กลุ่มนั้น ไปอยู่นิ่ง อยู่ที่สงบของพระองค์ท่าน ไม่ยุ่งเกี่ยวแล้ว และผลวิบากกรรมที่ตกมาสู่ลูกศิษย์ที่ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ญาติโยมก็ไม่มาใส่บาตรพระเหล่านั้น แล้วก็เกิดความเดือดร้อน เพราะว่าญาติโยมเห็นว่านี่แหละลูกศิษย์ไม่เชื่อฟังอาจารย์เนี่ยมันไม่เจริญ หัวแข็ง พากันแต่ทะเลาะกัน สุดท้ายด้วยผลวิบากกรรมไม่มีอะไรจะกิน ลูกศิษย์ก็เลยมาขออโหสิ ขออภัยพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วพระเจ้าค่ะ นี่แหละเพราะผลวิบากกรรม เพราะนั้นการทะเลาะเบาะแว้งกันต้องเชื่อฟังสัตบุรุษ สภาใดไม่มีสัตบุรุษ สภานั้นย่อมไม่ใช่สภา ไม่ว่าสังคมใดๆ ที่จะปกครอง โดยเฉพาะสังคมมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณที่มีความฉลาด แต่ว่ามันฉลาดแล้วมันก็เป็นสายปัญญาที่มีปัญญาฟุ้งเฟ้อ แต่การกระทำมันไปได้ไม่ถึงไหน เพราะว่าปัญญาเป็นปัญญาเฉโก ปัญญาแห่งการเอารัดเอาเปรียบ อาจจะถ้าไม่มีปัญญามาควบคุม มีแต่การทำงานเป็นวัฏจักร ใช้สัญชาตญาณ เกิดมาทำงานมีไหม มี ก็เป็นสังคมของสัตว์ สังเกตดูมดแดง พวกมดแดงที่ทำงานเป็นหมู่กลุ่มนะ โอ้ มันขยันขันแข็ง ทำงานโดยสัญชาตญาณ แบ่งหน้าที่กัน โอ้ เป็นมหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติมากเลยนะ มันสื่อสารกันโดยสัญชาตญาณ แต่มนุษย์มีปัญญา เห็นไหม มันจึงเจริญพัฒนาจากมนุษย์ถ้ำ พัฒนามาเป็นยุคหินยุคเหล็ก ทุกวันนี้ก็ยุคอะไร ยุคดิจิทัล 5G 6G พัฒนามาเรื่อยๆ ประดิษฐ์สิ่งของมาให้มนุษย์ที่จะใช้กำลังน้อยลง ให้น้อยลง เขาเรียกว่าความเจริญทางด้านวัตถุเจริญรุ่งเรืองไปเพียงใด ความเจริญทางด้านจิตใจต่ำลงเท่านั้น เพราะว่ามันติดสบายนะ แต่สังเกตดูมดมันไม่มีปัญญา สมองไม่มี สมองมีน้อยที่จะคิด ไม่เหมือนมนุษย์ เห็นไหม มันก็อยู่ศตวรรษไหนมันก็ทำงานเหมือนเดิม ทำงานตามสัญชาตญาณ มันไม่พัฒนา แต่ว่ามันมีความขยันขันแข็ง มันไม่เอารัดเอาเปรียบกัน ส่วนมนุษย์ผู้มีปัญญาเนี่ยมีความคิด มีกายที่มีผัสสะมากระทบ เอารัดเอาเปรียบกัน มีความอิจฉาริษยา หรือมีความอยากที่จะสบาย ผิดถือศีล ผิดศีล มันมีปัญญาเฉโกกับปัญญาโลกุตระ ก็ประดิษฐ์เครื่องมือมา อย่างโทรศัพท์มือถือนี่เราก็ใช้อำนวยความสะดวกนะ ไม่ว่าทางพุทธะหรือทางโลกีก็ใช้นะ ขึ้นอยู่ที่ว่าจะใช้ไปในทางไหน นี่แหละ มนุษย์ก็ต่างจากสัตว์ตรงนี้ จะมีการวิวัฒน์พัฒนากันมาเรื่อยๆ แต่ปัญญามันก็เป็นปัญญาที่มิจฉาทิฏฐิ ในส่วนที่มิจฉาทิฏฐิก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน การปกครองปกคุม ไม่ว่าจะเอาหลักการของประชาธิปไตยหรือคอมมิวนิสต์มาปกคุม มนุษย์ที่มีปัญญามิจฉาทิฏฐิไม่ได้มีปัญญาโลกุตระ มันก็จะนำพาสังคมนั้นล่มจม เรือหายไปในที่สุด เพราะฉะนั้นอะไรล่ะที่ทำให้ปัญญาสัมมาทิฏฐิได้ก็หลักธรรมของศีลมาปกคลุม ศีลนี่ก็เป็นศีลสัมมาทิฏฐิด้วยนะ ถ้าศีลมิจฉาทิฏฐิ ศีลเนกขัมมะ ต้องเป็นศีลเนกขัมมะ ถ้าศีลเคหสิตะเนี่ยมันก็จะยังไม่ถูกต้องซะทีเดียว หลักการนี้ไม่ว่าจะนำพาไปที่ไหน ในหลักการทศพิธราชธรรม ปกครองด้วยความดีก่อนเก่ง ก็จะดีในทุกสังคม เอาวันนี้สมควรแก่เวลา อาตมาพระนาธานขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ เจริญธรรมสำนึกดี